เป็นเรื่องนะครับเงิน เจ็ดจุดสี่ trillion หรือว่า เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกำลังจะเคลื่อนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินครับและที่สำคัญคือไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ครับและนี่ไม่ใช่เงินใหม่นะครับแต่มันคือเงินที่จอดนิ่งๆอยู่ในระบบและกำลังถูกบีบให้ทะลักออกมาครับถ้ามันทะลักเข้าสู่บิตคอยน์เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่จะได้เห็นราคาบิตคอยน์ทะลุทะลวง to the moon ไปจนถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ก็เป็นไปได้ถ้ามันเกิดแบบนั้นนะนะมันเป็นเพราะอะไรเงินนี้มาจากไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับผมเชื่อว่าในปีนี้หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยหลายคนน่าจะตื่นเต้นกับ อี ที เอฟ ที่เกิดขึ้นในตลาดคริปโตบิตคอยน์ของพวกเรานะฮะตื่นเต้นกับกฎหมายคริปโตที่เกิดขึ้นในสภาต่างๆนะครับรวมถึงกฎหมาย Genius Act อะไรต่างๆที่ดูเหมือนว่าจะ support บิตคอยน์ทำให้เราค่อนข้างที่จะยิ้มได้ในช่วงที่ผ่านมาเนาะและสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดเลยก็คือทองคำนะครับ Gold เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปทำ all time high พุ่งแบบ parabolic move เลยซึ่งเราก็หวังแล้วก็รอลุ้นอยู่ว่าตอนนี้ Bitcoin ของพวกเรานะฮะกำลังจะตามทองคำแล้วหรือไม่นะครับรวมถึงล่าสุดมีกูรูชื่อดังนะครับคุณไมค์โนเกรนออกมาบอกว่าเขามีเบื้องหลังดีๆรออยู่นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงผู้ว่าการเฟดคนใหม่ที่อนาคตอาจจะผ่อนคลายมากกว่านี้อีกครับโอ้โหอันนี้พูดไปถึงผู้ว่าการเฟดคนใหม่แล้วนะเพื่อนแต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้สิ่งสำคัญนะครับที่ยังไม่มีใครพูดถึงเลยก็คือมีเงินสดมากมายถึง เจ็ดจุดสี่ trillion ที่จอดรอการตัดสินใจครั้งสำคัญในครั้งนี้นะครับซึ่งการตัดสินใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมการลงทุนของพวกเราไปตลอดกาลครับไอ้ตัว เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือเงินที่จอดอยู่ใน Money Market Fund นั่นเองหรือว่า เอ็ม เอ็ม เอฟ เอส นั่นเองฮะหรือว่ากองทุนตลาดเงินนั่นเองครับลองคิดสภาพนะ เอ็ม เอ็ม เอฟ เอส เนี่ยมันคือที่พักเงินระยะสั้นของพวกสถาบันของพวกบริษัทใหญ่ๆที่เขาต้องการที่จะหาจุดพิงหรือว่าจุดพักของเงินระยะสั้นๆที่มันปลอดภัยสูงๆนะครับตอนนี้มีเงินที่กองอยู่ตรงนี้ที่เป็นเงินสดที่พร้อมที่จะไปลงทุนในจุดอื่นๆเนี่ยเยอะมากๆนะเพื่อนๆและเงินก้อนนี้กินดอกเบี้ยฟรีอยู่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ชิวๆจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐฮะถือว่าเยี่ยมเลยถูกต้องไหมแต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและจะทำให้เม็ดเงินต่างๆเหล่านี้มันทะลักออกมาก็คือไอ้เงิน เจ็ดจุดสี่ trillion ตรงนี้ที่กินดอกเบี้ยฟินๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลุงขึ้นดอกเบี้ยมาในยุค bear market รอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้ฟินอยู่ถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ชักเริ่มไม่ฟินเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยซึ่งปีนี้ก็น่าจะลดอีกสองครั้งหรือว่าอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่อยู่ในตลาดนี้ที่กินดอกเบี้ยชิวๆอยู่เนี่ยกำลังจะไม่ชิลแล้วนะครับเพราะว่าการที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยเงิน เจ็ดจุดสี่ trillion นี้คงจะไม่ยอมที่จะจอดเอาไว้นิ่งๆเฉยๆหรอกนะครับเพราะว่าผลตอบแทนมันก็จะลดน้อยลงถูกต้องไหมซึ่งมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเงินก้อนนี้มันจะต้องเคลื่อนย้ายมันจะต้องหาที่ใหม่ที่ลงฮะเพื่อที่จะให้มีผลตอบแทนหรือว่ามี growth ที่เติบโตขึ้นและนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายๆคนนะฮะเรียกว่าการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินที่กำลังจะมาถึงครับทีนี้ถามว่าแล้วเม็ดเงินเนี่ยมันจะย้ายไปที่ไหนนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะกลับไปตลาดอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าแต่นักวิเคราะห์หลายๆคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่เงินเนี่ยจะทะลักเข้าไปใน real estate นะครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าตลาดอสังหาตอนนี้มันเจอวิกฤตการที่ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงได้ง่ายแบบก่อนๆแล้วนะครับเลยดูว่าบ้านเนี่ยมันแพงเกินไปคนผ่อนไม่ไหวครับพวก boomer ต่างๆก็ที่มีบ้านเนี่ยก็คือไม่ยอมขายนะครับคนที่มีบ้าน ที่ดอกเบี้ยต่ำในยุคโควิดก็ไม่ยอมย้ายพูดง่ายๆหรือว่าตลาดอสังหามันไม่น่าดึงดูดเหมือนเดิมแล้วในณขณะนี้ทีนี้เมื่อเงินมันอาจจะเข้าไปสู่อสังหาไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแล้วถามว่ามันจะไปไหนอีกนะฮะก็ส่วนหนึ่งนะครับหนีไปไม่พ้นเจ็ดนางฟ้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับ เอ ไอ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับซึ่งตลาดหุ้นก็จะวิ่งสภาพคล่องมันก็จะล้นแล้วมันจะไปไหนอีกครับแน่นอนครับมันก็จะต้องไปสู่สินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านั้นอย่าง Bitcoin นั่นเองฮะแล้วก็คริปโต รวมถึงทองคำด้วยนั่นเองนะฮะที่ถือว่าจะเป็นสิ่งที่เรามีโอกาสจะได้เห็นเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามายังสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้หลั่งไหลเข้าไปเยอะแต่ความที่ไม่เยอะไอ้ไม่เยอะของเจ็ด trillion นี่คือมันมหาศาลประกอบกับตลาดคริปโตเหรียญเล็กเหรียญน้อยนั่นมันเล็กมากๆฮะ top ห้าสิบอะไรแบบนี้มันเล็กมากๆเนาะซึ่งมันมีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้เกิด altcoin season แบบในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองฮะแล้วก็นักวิเคราะห์นะครับใน Twitter อย่างคุณชานากาเปเรรานะฮะเขาทำ breakdown ตัวเลขนี้ไว้น่าสนใจมากเพื่อนๆเขาย้อนอดีตย้อนประวัติศาสตร์ที่เราได้ดูนะครับว่าตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยมีเงินตัว Money Market Fund เนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะอันนี้คือย้อนไปยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ หนึ่งจุดสาม trillion พอเฟดลดดอกปุ๊บเงินที่ไหลเข้าไป เข้าสู่ฟองสบู่ ดอท คอม เนี่ยหรือว่าการที่เม็ดเงินที่อยู่ใน Money Market Fund ยุคนั้นแค่ หนึ่งจุดสาม trillion เนี่ยหลั่งไหลเข้าไปปุ๊บก็เกิดฟองสบู่ ดอท คอม แล้วนะคือมันเยอะขนาดจนทำให้เกิด bubble เกิดความพัมขึ้นมาเลยเพื่อนๆโหดมากนะครับแล้วตอนปี สองพันสาม นะครับก็มีเงิน สองจุดหนึ่ง trillion ไหลเข้าไปในฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์นะก็คือเป็น housing market ในยุคยุคนั้นนะฮะแล้วก็ตอนปี สองพันเก้า นะครับเงิน สามจุดแปด trillion ก็หลั่งไหลเข้าไปยังเอ่อ asset class ต่างๆทั่วสหรัฐเลยเพื่อนๆเลยดูว่า everything pump ในยุคยุคนั้นเองนะฮะและตอนนี้ครับเพื่อนๆตอนปี สองพันยี่สิบห้า มีเงินที่รอเราอยู่ เจ็ดจุดสี่ trillion ครับเกือบจะสองเท่าของตอนปี สองพันเก้า นะโอ้โหเยอะมากนึกสภาพที่บอกไปเมื่อกี้นี้ Money Market Fund หนึ่งเก้าเก้าแปดนะฮะพอเฟดลดดอกเงินหลั่งไหลเข้าฟองสบู่ ดอท คอม รอบนี้ เจ็ดจุดสี่ trillion เฟดลดดอกและกำลังจะลดเพิ่มไปอีกเงินมันจะไปไหนฮะถ้าอสังหาไม่ใช่คำตอบเดิมมันก็เหลืออยู่ไม่กี่ที่เพื่อนๆ Bitcoin ทองคำหุ้น เอ ไอ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เจ็ดนางฟ้าว่ากันไปฮะแต่ที่ใน Bitcoin น่าจะยิ้มได้กับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจากเม็ดเงินมหาศาลต่างๆเหล่านี้นั่นเองครับทีนี้ถ้าเราดูการคำนวณเล่นๆนะเพื่อนๆถ้าเงินก้อนนี้ไอ้ เจ็ดจุดสี่ เนี้ยนะฮะ เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณสัก สามจุดเจ็ด แสนล้านเนี่ยไหลเข้าไปยัง Bitcoin นะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของก้อนใหญ่ก้อนนี้ฮะ Bitcoin ก็มีโอกาสจะถึง สองแสนแปดหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น ฮะ แต่ถ้ามันมา สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะฮะเราจะได้เห็น Bitcoin ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์ครับถ้ามา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้เห็น Bitcoin หนึ่งล้านดอลลาร์เรียกได้ว่า straight to the moon นะฮะของจริงเลยเพื่อนๆ to the moon ของจริงเลยนะฮะและรอบนี้ ไม่ใช่มีแต่แค่รายย่อยอย่างเราแล้ว มันมีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้รายใหญ่สถาบัน Big Boy มาแล้วฮะแล้วก็ล่าสุดกูรูอย่างทอมลีนะครับออกมาพูดชัดเจนนะฮะว่าทองคำเนี่ยจะนำทางไปก่อนแบบที่เราคุยกันไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นี่เองนะฮะแล้วก็เวลาที่ทองคำพุ่งเนี่ยบิตคอยจะ sprint ฮะทอมลีมองว่าถ้าทองคำไปถึง ห้าพัน เหรียญนะมูลค่าที่แท้จริงของบิตคอยก็คือ หนึ่งจุดหก ถึง สอง ล้านดอลลาร์ฮะภายใน ห้า ปีครับเพราะว่าสถาบันมองสินทรัพย์ สอง อย่างนี้ก็คือทองคำกับบิตคอยเนี่ยมันคือของที่จะต้องมีในพอร์ตหรือว่าจำเป็นต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่จะรักษาความมั่งคั่งหรือว่าป้องกันภัยวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อสงครามภาษีอะไรต่างๆมีทองคำมีบิตคอยก็จะสามารถทำให้นักลงทุนผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่เราไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ดูเหมือนว่าวิกฤตต่างๆมันจะมาเร็วขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆการมีบิตคอยและทองคำอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนอุ่นใจหรือเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีหลังจากนี้ก็เป็นไปได้ครับทีนี้เดี๋ยวมาดูมุมมองแตกต่างกันบ้างแล้วกันเนาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่เป็นนักเขียนบิตคอยในตำนานอย่างปีเตอร์ชิฟนะฮะเขาก็เป็นสาวกทองคำตัวยงแหละนะเพื่อนๆวันก่อนเนี่ยที่ทองคำร่วง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินหายไปสามล้านล้านในวันเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเงียบกริบเลยนะครับแต่ตอนนี้คือเขากลับมาเชียร์ทองคำอีกแล้วนะครับเขาบอกว่านี่คือการสร้างระบบ trust me bro นะฮะเชื่อฉันสิเพื่อนนะฮะที่เราหนีมาตั้งแต่ตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมุมมองของคุณทักเกอร์คาร์สันนะครับที่ออกมาบอกว่าจะไม่ซื้อบิตคอยน์นะครับเพราะว่าเขามองว่าบิตคอยน์เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ ซี ไอ เอ สร้างนะครับผู้นำตรงเราไม่รู้หรอกว่าใครมันเป็นคนสร้างนะครับแต่มันไม่สำคัญว่าใครมันเป็นคนสร้างเพราะว่า Bitcoin มัน Open Source ฮะทุกคนสามารถตรวจสอบได้ความจริงทางคณิตศาสตร์ไม่โกหกใครอยู่แล้วนะครับแม้แต่ผู้ว่าการเฟดอย่างคุณคริสโตเฟอร์วอร์เรนนะฮะก็ออกมายอมรับเองเลยนะครับว่าสินทรัพย์คริปโตไม่ได้อยู่เป็นสินทรัพย์ชายขอบอีกต่อไปนะครับแต่มันกำลังถูกถักทอเข้าไปในเส้นใยทางการเงินของโลกตอนนี้แล้วฮะและเรื่องนี้มันสะท้อนให้เราเห็นถึงอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นว่าภูมิทัศน์การลงทุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับการเคลื่อนย้ายเงิน เจ็ดจุดสี่ trillion ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรนะครับมันคือการแสวงหาที่หลบภัยและการแสวงหาผลตอบแทนหรือว่า Search for Yield ครั้งใหญ่ที่ถูกบีบโดยนโยบายทางการเงินของเฟดนั่นเองฮะและในโลกใหม่นี้ที่อสังหาไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเงินก้อนนี้จะมองหาสินทรัพย์แห่งอนาคตและบิตคอยน์ที่มี supply จำกัดนะและตอนนี้ถูกยอมรับโดยสถาบันแล้วนั่นคือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่เป็นจุดเป้าหมายที่เม็ดเงินต่างๆเหล่านี้จะหลั่งไหลเข้าไปอย่างปฏิเสธไม่ได้นั่นเองโอเคขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเงิน เจ็ดจุดสี่ trillion เนาะรออยู่ที่ Money Market Fund นะฮะรวมถึงเฟดกำลังจะลดดอกซึ่งนักวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าเราเนี่ยก็มองว่าเม็ดเงิน เจ็ดจุดสี่ trillion นี้น่าจะหลั่งไหลออกไปยังสามอย่างนะครับโอเคละส่วนหนึ่งอาจจะเป็นบ้านเก่าอย่างอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้เนาะแต่มีความเป็นไปได้สูงเลยอาจจะเข้าไปยัง Bitcoin ทองคำรวมถึงหุ้นเจ็ดนางฟ้าก็เป็นสิ่งที่น่าจะมีเงินหลั่งไหลไปสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราเห็นเพียงแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปยัง Bitcoin Bitcoin มีโอกาสจะถึง เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านดอลลาร์เลยด้วยซ้ำนะฮะและนี่คือสิ่งที่เป็นเบื้องหลังเบื้องลึกที่อาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับที่มันกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมงาน คริปโต ดอก ที่ได้รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับก็หวังว่า คนที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้จะได้ประโยชน์ได้ไอเดียนะครับหากใครชอบยังไงผมรบกวนนิดนึงฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคริปโต ดอกที่ได้รวบรวมข้อมูลมาในวันนี้หน่อยนะครับถ้าหากผมพูดเร็วไปก็ต้องกราบขออภัยนะฮะแต่พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะเพื่อนๆก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เข้าไปสมัคร Stock Signal Screener นะเครื่องมือคัด หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่หามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันอย่างนั้นรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมทำคลิปวิดีโอเอาไว้เข้าไปดูคลิปวิดีโอจะได้รู้ว่ามันคืออะไรสำหรับคนที่เทรดคนที่ลงทุนหุ้นไทยคริปโตหุ้นนอกคิดว่าเครื่องมือนี้น่าจะได้ประโยชน์กันนะครับตกเฉลี่ยเพียงวันละยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเอง จะได้ประหยัดเวลาหามาจากเป็นพันๆตัวเพื่อนๆส่งตรงถึงอีเมลทุกวันนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ